ครับกับผมนายประเสริฐจันทรรวงทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กับผมขอเสนอคุณปดิพัทธ์สันติภาดา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานหมูกระทะ ประธานสภาที่เคารพนะครับ
ถ้าพูดถึงหมออ๋องหรือปดิพัทธ์ สันติภาดาชื่อนี้ได้สร้างความฮือฮาให้กับประชาชนค่ะหลังจากที่พรรคก้าวไกลเนี่ยได้เสนอชื่อหมออ๋องเข้าชิงรองประธานสภาคนที่1สำหรับหมออ๋องนะคะชนะวิทยาสสจากรวมไทยสร้างชาติด้วยคะแนน312 ต่อ 105 ทำให้หมออ๋องค่ะคว้าตำแหน่งรองประธานสภาคนที่1ไปครองต่อมานะคะหมออ๋องก็เป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาในโลกโซเชียลหลังจากนั้นเนี่ยหมออ๋องก็มักมีดราม่าต่างๆมากมายเรียกได้ว่าเป็นสสร้อยดราม่าเลยทีเดียวค่ะวันนี้ทางคมชัดลึกได้รวบรวมสรุปดราม่าของหมออ๋องมาให้ฟังกันค่ะ สำหรับหมออ๋องค่ะเจอกระแสต่อต้านหลังถูกเสนอชื่อชิงประธานสภาย้อนกลับไปช่วงพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลค่ะโดยฝั่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ยืนยันจะเอาเก้าอี้ประธานสภาส่วนทางฝั่งพรรคก้าวไกลก็ยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาต้องเป็นพรรคของตนทางฝั่งพรรคก้าวไกลค่ะก็ได้ส่งหมออ๋องเนี่ยเป็นตัวแทนของพรรคในการชิงเก้าอี้ประธานสภาแข่งกับพรรคเพื่อไทยต่อมาก็เกิดกระแสต่อต้านหมออ๋องจากในโซเชียลค่ะเนื่องจากที่อายุยังน้อยและยังขาดประสบการณ์เมื่อเทียบกับตัวแทนของฝั่งพรรคเพื่อไทยชาวเน็ตค่ะได้ขุดอดีตของหมออ๋องว่าเคยสนับสนุนและออกไปเคลื่อนไหวกับฝ่ายกปปส.ซึ่งมีจุดยืนทางการเมืองสวนทางกับพรรคก้าวไกลที่ตนสังกัดอยู่ ด้านหมออ๋องค่ะก็ออกมายืนยันว่าในช่วงที่มีการชุมนุมทางการเมืองทั้งของกปปส.และของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเขามักเดินทางไปสังเกตการณ์ในที่ชุมนุมแต่ไม่ได้เข้าร่วมการชุมนุมในฐานะผู้สนับสนุนของกลุ่มใดดราม่ายังไม่จบค่ะต่อมามีผู้ใช้โซเชียลค่ะโพสต์เนื้อหาว่าหมออ๋องไม่ได้เป็นสัตวแพทย์จริงเนื่องจากเมื่อนำชื่อไปค้นหาในระบบตรวจสอบรายชื่อบัญชีผู้ประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์ของสำนักงานสัตวแพทยสภาแล้วไม่พบว่ามีชื่ออยู่ในระบบ หมออ๋องบอกว่าหลังจากจบปริญญาตรีจากคณะสัตวแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขาไม่ประสงค์จะทำอาชีพสัตวแพทย์หรือเปิดคลินิกรักษาสัตว์ จึงไม่ได้ขอใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการสัตวแพทย์จึงไม่มีชื่อของตนอยู่ในระบบของสัตวแพทยสภานั่นเองค่ะดราม่าต่อมาค่ะคือหมออ๋องเนี่ยงดออกเสียงร่างพรบสมรสเท่าเทียมซึ่งพรรคก้าวไกลเป็นผู้เสนอค่ะต่อมาเขาได้ชี้แจงทาง Facebook Live ว่าเหตุผลที่งดออกเสียงเพราะเห็นว่ามีเนื้อหาที่กระทบความเชื่อทางศาสนาเนื่องจากเขานับถือศาสนาคริสต์และเห็นว่าชุมชนชาวคริสเตียนมีความกังวลเรื่องการแต่งงานของคนเพศเดียวกันเขาจึงเลือกที่จะสงวนความเห็นต่อร่างกฎหมายฉบับนี้ในฐานะคริสเตียนคนหนึ่งค่ะ ดราม่าหมออ๋องเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภาใช้งบตำแหน่ง 2 ล้านบาท เรียกว่าไม่จบง่ายๆค่ะสำหรับหมออ๋องที่จัดเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภา 370 คนในราคาหัวละ 269 บาท ร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งย่านบางโพจนกลายเป็นกระแสดราม่าวันที่ 18 สิงหาคมค่ะแม่บ้านทุกคนได้รับคูปองเขียนว่า Gift Voucher และมีชื่อของหมออ๋องอยู่ในคูปองด้วยเพื่อนำมาแลกที่ร้านแม่บ้านเปิดเผยว่าได้คูปองในช่วงเย็นที่ผ่านมาด้านนายศรีสุวรรณจรรยาค่ะโพสต์ Facebook ว่าใช้งบรับรองแขกเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านสภาจากเงินภาษีของประชาชนเพื่อหน้าตาของตนเองถือเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์หรือไม่ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็แซวว่าหนึ่งในนโยบายของพรรคก้าวไกลคือห้ามใช้เงินหลวงโปรโมตตัวเอง งบจากการประชาสัมพันธ์รัฐมาจากภาษีประชาชนมีไว้เพื่อสนับสนุนส่วนรวมไม่ใช่เพื่อโปรโมตตัวเอง ชาวเน็ตนะคะแห่แชร์ภาพและวิจารณ์หมออ๋องค่ะหลังโพสต์ภาพถือกระป๋องเบียร์ยี่ห้อหนึ่งพร้อมข้อความระบุว่าเอาแล้วพิษณุโลกมีคราฟต์เบียร์ตัวแรกอย่างเป็นทางการเป็นของดีพิษโลกนอกจากกล้วยตากและหมี่ซั่วครับ มีคนแชร์ภาพนี้ไปกว่า 1,000 ครั้งซึ่งถือว่ามีพฤติกรรมผิดกฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างชัดเจนเพราะคำว่าของดีพิษณุโลก มีชาวเน็ตส่วนหนึ่งค่ะออกมาตำหนิพฤติกรรมว่าผิดกฎหมายมีติ่งส้มจำนวนมากด่ากลับด้วยคำว่าสลิ่มซึ่งเป็นคำ hate speech ไว้ใช้ด่าผู้ที่เห็นต่างทางการเมืองของตนเปรียบกับโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของผู้ผลิตชั้นนำยังมีวิธีโฆษณาได้ทั้งที่ชาวเน็ตวิจารณ์พฤติกรรมของหมออ๋องยืนยันว่ากฎหมายต้องเป็นกฎหมายตอนนี้ยังไม่แก้กฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องทำตามกฎหมายดราม่าสุดท้ายค่ะหมออ๋องเนี่ยโดนสสเพื่อไทยลุมตำหนิแต่งตัวไม่สุภาพทำหน้าที่จนกลายเป็นดราม่าในโซเชียลระหว่างที่ประชุมสภาค่ะนายนิคมบุญวิเศษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลุกขึ้นตำหนิการแต่งกายของหมออ๋องรองประธานสภาผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ประธานการประชุมที่แต่งกายใส่เสื้อคอจีนและใส่เสื้อสูททับโดยไม่ติดเนคไทเป็นการแต่งกายไม่สุภาพหมออ๋องชี้แจงว่าการแต่งกายชุดสากลนิยมเคยหารือแล้วว่าการใส่เสื้อคอจีนแล้วใส่สูททับโดยไม่ใส่เนคไทเป็นชุดสุภาพตามระเบียบสภาตนเคารพทุกคนถ้าไม่สบายใจก็จะแต่งตัวให้ดีขึ้นแต่ยืนยันว่าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบ
ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ
ได้ครับผมว่าเราอย่าใช้เวลาเรื่องนี้เลยนะครับ ก็ ผมอยู่ในการประชุมสมัยที่แล้วนะครับ ก็มีการพูดคุยกันเรื่องเครื่องแต่งกายพอสมควร แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติที่ปฏิบัติกันมานะครับ ผมเองก็เคารพทุกท่านนะครับ ถ้าไม่สบายใจยังไงเดี๋ยวผมแต่งตัวให้ดีขึ้นได้ แต่ผมยืนยันครับผมแต่งตัวถูกต้องตามระเบียบของสภาทุกประการนะครับ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ